เมื่อหญิงคนหนึ่งหนีจากการแต่งงานแบบคลุมถุงชน เข้าไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของป่ามายัน ท่ามกลางวงล้อมของเหล่าชายฉกรรจ์หื่นกระหายกว่า สิบ ชีวิต วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังป่าวิปโยค TRAGIC JUNGLE เป็นหนังปี สองพันยี่สิบ เตรียมใจไว้ให้ดี แล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ วันนี้ลุงเท็ดมีโปรดีๆมาแนะนำคอหนังนั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง คอหนังไม่ควรพลาด โดยเฉพาะซีรีส์ไทยและเกาหลี รายการทีวีโชว์ สารคดี อนิเมะสุดมันก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ รับชมได้ตลอดเวลาโดยประวัติการดูไม่หาย มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน ยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัด และพิเศษสำหรับคนที่บอกก็มาจากช่องลุงเทลุ้นรับเงิน ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater นะครับสำหรับเกมเมอร์ที่อยากสร้างชื่อจากเกม อาร์ โอ วี ก็สามารถรวมตี้พิชิตอีเวนต์สานฝันในรายการทัวร์นาเมนต์ อาร์ โอ วี ห้า วี ห้า เพื่อเป็นหนึ่งในใต้ล่าและคว้าเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทไปครอง แถมมีชื่อออกจากปากสองนักพากย์ชื่อดังในวงการอีสปอร์ตอีกด้วย หากคุณคือผู้กล้ามาร่วมเป็นหนึ่งในสมรภูมิรบไปด้วยกันนะครับ เปิดเรื่องมาในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ บริเวณชายแดนระหว่างเม็กซิโกและฮอนดูรัส ชาวมายันอินเดียแดงที่อาศัยอยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำริโอฮอนโด ซึ่งมีอาชีพหลักคือการเก็บเกี่ยวน้ำยางจากต้นไม้เพื่อนำไปทำหมากฝรั่ง ทั้งหมดใช้ชีวิตอยู่บนหลักความเชื่อของชนเผ่า และตระหนักได้ถึงความลึกลับของผืนป่า รวมไปถึงศรัทธาและหวาดกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็น แม้ป่าจะให้อะไรมากมาย แต่ก็เอาคืนได้สะสมเช่นกัน อีกด้านหนึ่งหญิงพรหมจรรย์ชาวแอฟริกันนามว่าแอกเนตได้หลบหนีจากชายชาวอังกฤษนามว่าคาซิที่ต้องการบังคับไปแต่งงานกับตน เธอจึงหนีการคลุมถุงชนนั้นเข้ามาในป่ามายัน พร้อมกับฟอเรนเพื่อนสนิท ซึ่งเป็นทาสชาวแอฟริกันอีกคน และนอมผู้เป็นมือปืนและคนนำทาง ฟอเรนถามว่าทำไมเราถึงไม่ถางป่าเพื่อให้เดินได้สะดวกยิ่งขึ้น นอมแย้งและบอกว่าเดินสะดวกก็จริง แต่ก็ทำให้ตามรอยได้ง่ายเช่นกันสองสาวจึงต้องเดินทางด้วยความลำบาก โดยระหว่างทางแอกเนสสัมผัสได้ถึงความไม่ชอบมาพากลในป่าเงียบสงบแห่งนี้ ตกดึกทั้งสามหลบฝนใต้ต้นไม้และต้องทนกับความหนาวเหน็บท่ามกลางสภาพอากาศแปรปรวน และเมื่อรุ่งเช้ามาเยือนแอกเนตที่สังเกตเห็นและเพื่อนและผู้นำทางหายไป จึงเดินออกตามหาก่อนพบว่าทั้งคู่แอบมาร่วมรักกัน ซึ่งก็ทำให้เธอตกใจเป็นอย่างมาก จากนั้นนอมนำทางทั้งคู่ไปยังท่าเทียบเรือแคนนู โดยระหว่างพักล้างเนื้อล้างตัวฟอเรนบอกว่าเธอน่าจะแต่งงานกับชายชาวอังกฤษคนนั้น ซึ่งมันจะทำให้เธอร่ำรวยและมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ถ้าเป็นฉันละก็ฉันจะปล่อยให้เขาควบคุมฉันทักสองสามครั้งจนตายใจ จากนั้นก็จะเป็นฉันเองที่ควบคุมเขาไปตลอดกาลเพราะส่วนใหญ่แล้วความหลงมักทำให้ผู้ชายโงหัวไม่ขึ้นอีกฝ่ายบอกว่าฉันไม่เหมือนเธอและฉันจะแต่งงานกับคนที่ตัวเองรักเท่านั้นเมื่อทั้งสามเดินทางไปถึงเวิ้งแม่น้ำก็พบว่ามันกว้างขวางเกินพรรณนาจนบางครั้งก็รู้สึกกลัวว่าบางอย่างที่อยู่ใต้น้ำจะโผล่ขึ้นมาตะครุบเรือไม่เหลือซากแต่ก็จำเป็นต้องเดินทางด้วยวิธีนี้เพื่อหลีกเลี่ยงร่องรอยที่ปรากฏขึ้นในป่าได้ง่ายกว่าฝั่งของเฒ่าอังกฤษคาซิกที่รู้ว่าเธอหนีไปด้วยความเดือดเนื้อร้อนใจจึงสั่งให้เหล่าสมุนไล่ตามไปพร้อมกับมาล่าเนื้อตัดภาพมาที่ผู้หลบหนีฟอเรนถามนอมว่าทำไมคุณไม่พาเราหนีไปทางฝั่งเม็กซิโกซึ่งเดินทางได้สะดวกกว่าผู้นำทางสวนกลับว่าที่นั่นอันตรายกว่านี้เป็นร้อยเท่าขณะแอคเนตที่อ่อนเพลียจากการเดินทางตลอดทั้งวันก็ได้ผล็อยหลับไปได้ไม่นานความอำมหิตก็ตามติดตูดจนได้เฒ่าคาซิกสั่งลูกน้องนามว่ากิลดอนให้ระดมยิงไล่หลังวังปลิดชีวิตยิงทรยศแต่กระสุนดันพลาดเป้าไปโดนนอมจนตายคาที่ส่วนอีกสองคนที่เหลือหลบขึ้นฝั่งได้สำเร็จขณะแอคเนตวิ่งหนีไม่เหลียวหลังฟอเรนก็ถูกคมกระสุนตัดเส้นเลือดใหญ่จนเสียเลือดมาแอคเนตแบกสังขารร่อแร่ของเพื่อนต่อไปทว่าตัวเองกลับถูกยิงเข้าที่ท้องด้วยอีกคนเฒ่าคาซิกซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความเจ้ากี้เจ้าการจึงสั่งให้กิลดอนไปตรวจเช็คสภาพศพของทั้งคู่ให้แน่ใจว่าได้ตายสนิทแล้วแต่เมื่อมือสังหารตามไปดูผลงานก็พบเข้ากับจระเข้โดยบังเอิญจึงรีบปลีกตัวจากบริเวณนั้นโดยที่ไม่ทันตรวจเช็คให้ดีว่าเหยื่อทั้งคู่ยังมีลมหายใจอยู่หรือไม่ตกดึกป่าที่ดูสดใสในตอนเที่ยงวันได้ถูกความมืดมิดปกคลุมจนบรรยากาศชวนวังเวงแอคเนตถามเพื่อนสาวที่หายใจรวยรินว่าตัวเองรู้สึกสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นความรู้สึกวงเวงพิกลคล้ายกับติดอยู่ในแดนสนธยาฟอเรนบอกว่าตอนนี้เรากำลังหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับผืนป่าอีกฝ่ายโยนคำถามใส่อย่างไร้เดียงสาว่าเวลามีกิจกรรมร่วมกันกับพวกผู้ชายมันรู้สึกยังไงเหรอเนื่องจากตัวเธอเองไม่เคยสัมผัสความรู้สึกแบบนั้นเลยสักครั้งแต่ยังไม่ทันที่ฟอเรนจะคลายความสงสัยเธอก็สิ้นใจตายอย่างน่าเวทนา รุ่งเช้าแอคเนตเปลี่ยนชุดตัวเองกับศพเพื่อนก่อนเดินไปตามทางอย่างไร้จุดหมายต่อมากลุ่มชาวมายันอินเดียแดงได้เดินทางเข้าป่าเพื่อเก็บเกี่ยวน้ำยางไปทำหมากฝรั่งพวกเขามีความเชื่อในเรื่องของอาถรรพ์ผืนป่าเป็นอย่างมากโดยกฎเหล็กคือต้องเคลื่อนไหวให้เงียบที่สุดอย่าหยุดมองธรรมชาติรอบข้างโดยเด็ดขาดหรือแม้กระทั่งได้ยินเสียงจากข้างหลังก็ห้ามหันไปมองเพราะอาจทำให้เอ็กซ์ตาบาอีซึ่งเป็นสตรีปีศาจตามตำนานของชาวมายันที่อาศัยอยู่ในป่าล่อลวงผู้ชายไปสู่ความตายเอาได้โดยหนึ่งในคณะคนงานพบเข้ากับร่างของแอคเนตที่นอนหมดสติระหว่างทางจึงจับเธอเป็นเชลยซึ่งรุมล้อมไปด้วยเหล่าชายฉกรรจ์นับไม่ถ้วนโดยที่แววตาของพวกเขาเหล่านั้นเต็มไปด้วยความกระเฮี้ยนกระหือรือแต่อาเซนซิโอผู้เป็นหัวหน้าเตือนทุกคนว่าหากใครเข้าใกล้นางนี่แม้แต่เซนเดียวฉันจะไม่ปล่อยให้พวกแกมีชีวิตรอดต่อไปแน่ ตกเย็นมุนโดผู้เป็นนายทุนใหญ่ได้เดินทางมาแจ้งข่าวมีสายสืบบอกมาว่าจุดที่พวกเราจะไปโกยน้ำยางได้ถูกตัดหน้าโดยคณะคนงานกลุ่มอื่นหนึ่งในนั้นวิเคราะห์ว่าอาจเป็นพวกชาวอังกฤษที่ลักลอบเข้ามาขโมยน้ำยางก็ได้ที่น่ากลัวคือพวกมันมีอาวุธครบมืออย่างไรก็ตามอาเซนซิโอได้ชวนลูกน้องไปดูลาดเลาในวันพรุ่งนี้ตกดึกคนงานนามว่ายูกาพยายามบุกเข้าไปหาแอกเนตแต่ก็ถูกห้ามไว้โดยไก่สันที่จ่อปืนมาหาซึ่งก็ช่วยดับความกระหายในตัวของชายหนุ่มไปได้เมื่อรุ่งอรุณมาเยือนอาเซนซิโอและไก่สันออกสำรวจดงไม้ยางในละแวกก่อนพบว่าบริเวณนั้นถูกรุกล้ำอาณาเขตทำมาหากินหลักของพวกเขาโดยข้าวของเครื่องใช้ต่างๆระบุว่าเป็นของชาวอังกฤษเมื่อกลับไปที่แคมป์ก็พบว่าแอกเนตได้สติอาซาซิโอจึงรีดเค้นเอาคำตอบว่าเธอมาจากไหนเมื่อรู้ว่าเป็นชาวอังกฤษประกอบกับคิดว่าน่าจะมีทักษะทางการแพทย์จึงพาไปทิ้งไว้ให้รักษาหนึ่งในคนงานที่ป่วยก่อนที่ทั้งหมดจะออกไปกรีดน้ำยางจากต้นซาโปเตพร้อมกับระวังตัวจากพวกชาวอังกฤษไปด้วยขณะลูกน้องออกไปทำงานกันหมดอาเซนซิโอก็ได้เปลือยกายอาบน้ำต่อหน้าแอกเนตทำให้หญิงสาวรู้สึกเร่าร้อนอย่างบอกไม่ถูกหลังพวกลูกน้องกลับมาฮิลาริโอนำน้ำยางไปเคี่ยวทำหมากฝรั่งและเอามาให้แอกเนตลองเคี้ยวฝ่ายที่นำเข้าปากรู้สึกตกใจกับรสสัมผัสเนื่องจากมันทั้งเหนียวนุ่มและอมหวานนิดๆต่อมาเหล่าคนงานที่เห็นหญิงเพียงคนเดียวในกลุ่มบ่อยครั้งเขาจึงได้เกิดความรู้สึกเดียวกันนั่นก็คืออยากจะร่วมรักกับเธอให้ได้ขณะหญิงสาวเริ่มสัมผัสได้ถึงแววตาของเหล่าคนงานที่เริ่มแปรเปลี่ยนเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานและไม่นานหลังจากนั้นแอกเนตก็ถูกอาเซนซิโอจัดหนักกลางป่าโดยที่เธอไม่ขัดขืนเลยสักนิดแต่กลับติดใจในรสสวาทจนอดยิ้มไม่ได้และในคืนเดียวกันลาซาโร่หนึ่งในคนงานได้ตกต้นไม้จนตายคาที่ก่อนถูกเสือดาวลากไปกินจนอิ่มหนำพวกคนอื่นๆที่เห็นว่าลาซาโร่หายตัวไปจึงคิดกันไปเองว่าอาจเป็นฝีมือของชาวอังกฤษและตอนนี้พวกมันคงรู้ที่อยู่ของพวกเราแล้วรุ่งเช้ากลุ่มคนงานจึงอพยพไปหาที่ซ่อนใหม่พร้อมกับลากตัวแอกเนตตามไปด้วยเดินลึกเข้าไปถึงใจกลางป่าฮอนดูรัสจนเจอเข้ากับลูกน้องของเฒ่าคาซีกิลดอนตกใจที่เมียของเจ้านายยังไม่ตายเพราะจำได้ว่าตัวเองเป็นคนยิงเธอเองกับมืออย่างไรก็ตามสองกลุ่มเกิดการปะทะจนสูญสิ้นชีวิตทว่ากิลดอนสามารถหลบหนีออกไปได้สร้างความเจ็บแค้นแก่กลุ่มของอาเซนซิโอเป็นอย่างมากตกดึกจึงจับกลุ่มพูดคุยถึงค่าตอบแทนที่ได้รับเพราะมันอาจไม่คุ้มค่ากับความเสี่ยงดังนั้นอาเซนซิโอจึงออกคำสั่งให้เดินทางข้ามริโอฮอนโอเพื่อนำหมากฝรั่งไปขายให้พวกลักลอบส่งของเถื่อนได้พูดถึงข้อเสนอยั่วน้ำลายพวกเขาจะจ่ายเงินให้เรามากกว่าที่เจ้านายจะจ่ายให้ถึงพันเท่าแต่แทนที่จะเป็นคำพูดปลุกระดมหนึ่งในนั้นแย้งว่าหากทำแบบนั้นคุณโนเนซิโมซึ่งเป็นบอสใหญ่จะตามล่าและฆ่าพวกเราไม่เลือกหน้าทว่าคนอื่นๆเห็นด้วยกับอาเซนซิโอนี่เป็นโอกาสดีแล้วที่จะสร้างความร่ำรวยและย้ายถิ่นฐานไปตั้งต้นชีวิตใหม่ที่เมืองอื่นเมื่อได้ข้อสรุปว่าจะเดินตามแนวทางของอาเซนซิโอ ยูกาที่รู้สึกว่าแอคเซสไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปจึงหวังชวนเพื่อนๆร่วมคืนใจแต่ก็ถูกคนที่ไม่เห็นดีด้วยปลิดชีวิตจนสิ้นลมหายใจ รุ่งเช้าทั้งหมดออกเดินทางต่อด้วยความระมัดระวังมากกว่าเดิมฝ่าลำธารที่เย็นเยียบจับขั้วหัวใจไม่นานนักฝนก็เทกระหน่ำลงมาจนทำให้เดินช้าลงและอาจทำให้ทิ้งร่องรอยและตามตัวได้ง่ายขึ้นจึงแวะพักค้างแรมอยู่กับที่ตกดึกผู้คนในกลุ่มต่างวิตกถึงความน่ากลัวของนายทุนโอเนซิโมเขาเคยฆ่าล้างบางพวกทรยศด้วยการจับมัดไว้กับต้นทรัมเป็ตแล้วปล่อยให้ฝูงมดรุมกัดจนเหลือแต่โครงกระดูกอาเซนซิโอหัวเราะเยาะและบอกก็มันนะแค่เรื่องหลอกเด็กขณะแอกเนตส่งสายตาหวานย้อยให้ไก่ซันก่อนที่คืนนั้นหญิงสาวจะเชื้อเชิญชายหนุ่มให้เดินตามเข้าไปในป่าลึกและบรรจงร่วมรักกันจนผืนป่าลุกเป็นไฟแต่แล้วเมื่อรุ่งอรุณมาเยือนไก่มานและผองเพื่อนพบว่าไก่ซันกลายเป็นศพอย่างปริศนาจึงนำร่างไปโยนทิ้งในบึงโดยปล่อยให้จิตวิญญาณหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติหลังออกเดินทางต่ออาเซนซิโอรู้สึกมีหวังเมื่อพบแพลอยอยู่กลางน้ำฝั่งของไก่มานพยายามลวนลามหญิงสาวอยู่บ่อยครั้งแต่ก็ไม่สบโอกาสเหมาะสำเร็จกิจดังหวังทั้งหมดแบ่งการขนย้ายออกเป็นสองรอบเนื่องจากสัมภาระมีมากเกินกว่าจะขนไปรวดเดียวจากนั้นอาเซนซิโอแยกตัวไปพูดคุยกับลูกน้องที่ป่วยเจียนตายโดยที่อีกฝ่ายร้องขอให้ฆ่าเขาซะแต่ผู้เป็นหัวหน้ากลับเลือกทิ้งให้เขาตายแบบนั้นทันทีที่ล่องแพข้ามแม่น้ำก็มาถึงอีกฝั่งความโชคร้ายก็มาเยือนโดยไม่ทันตั้งตัวเมื่อเสียงเรือยนต์ดังกระหึ่มซึ่งพวกเขารู้ดีว่าผู้เป็นนายกำลังออกตามล่าอย่างบาคลังอาเซนซิโอบอกก็ไม่ต้องกลัวเราอยู่ห่างจากจุดเสี่ยงออกมาตั้งหลายไมล์แล้วระหว่างเดินทางต่อไปเรื่อยๆชายตาบอดดันหลงเสน่ห์แอกเนตเข้าเต็มรักโดยที่หญิงสาวก็เย้ายวนด้วยแววตายั่วสวาประเด็นคือเมื่อมองไปที่ขาเธอครึ่งล่างของหญิงสาวดันกลายเป็นขาของวัวหนึ่งข้างและไก่อีกหนึ่งข้างซึ่งสร้างความขนหัวลุกแก่ชายตาบอดจนเผ่นหนีไปทำมาเพื่อนร่วมกลุ่มต่างงุนงงไปตามๆกันต่อมาลูกทีมตระหนักได้ว่าอาเซนซิโอกำลังพาพวกเขาหลงทางและเดินวนอยู่ที่เดิมแต่ไก่มานบอกกับจาซินโตว่าให้อดทนหน่อยหัวหน้าอาจไม่คุ้นเคยกับป่าละแวกนี้แต่เชื่อเถอะว่าหากเรารอดออกไปได้หมากฝรั่งจำนวนมากจะทำให้เรากอบโกยค่าตอบแทนเป็นกอบเป็นกำและเพราะจำนวนคนงานที่ลดลงเราก็จะได้ส่วนแบ่งที่เยอะขึ้นฝั่งของเฒ่าคาซิกที่รู้ว่าแอกเนตยังไม่ตายจึงพลิกแผ่นดินตามล่ากับสมุนคู่กายท่ามกลางผืนป่ารอบด้านไม่ต่างอะไรกับงมเข็มในมหาสมุทรไม่นานนักฝนก็เทกระหน่ำลงมาบดบังทัศนียภาพจนการตามหาต้องล้มเลิกกลางคันฝั่งของคนงานที่หยุดผาไก่มานเกิดสงสัยว่าทำไมกัมเปซาโนจึงเสียสติและวิ่งหนีออกจากกลุ่มไปกลางคันมุนโดบอกก็เป็นเรื่องปกติของการเดินทางในป่าลึกที่ไม่มีทั้งอาหารและน้ำดื่มที่เพียงพอ ซ้ำอาจหวาดกลัวจากการถูกตามล่าจนทำให้คลุมคลั่งสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นเขาจะไม่มีวันออกไปจากป่าแห่งนี้ได้ในสภาพที่สติสัมปชัญญะเลื่อนลอยด้านของเฒ่าคาซิกและสมุนจอดเรือที่ชายฝั่งเม็กซิกันโดยออกไล่ล่าทางบกอย่างเข้มข้นก่อนพบเข้ากับร่างของกัมเปซาโนที่หนีออกมาจากกลุ่มของอาซาซิโอกลายเป็นศพและถูกฝูงมดกัดแทะจนสูญสิ้นสภาพความเป็นคนกิลดอนจึงช่วยปลิดชีวิตชายที่นอนทุกข์ทรมานให้ไปสู่สุคติฝั่งของคนงานที่ได้ยินเสียงปืนจึงรู้ตัวได้ทันทีว่าเจ้านายตัวเองตามติดตูดเข้ามาแล้วดังนั้นทั้งหมดจึงซุ่มรอและเตรียมตัวปะทะแต่ไก่มานที่ขี้ขลาดตาขาวเลือกที่จะสร้างสถานการณ์ให้ตัวเองถูกจับเพราะคิดว่าหากขัดขืนต่อไปและเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เขาจะต้องถูกจับไปทรมานจนกว่าจะสิ้นลมหายใจแต่ทันทีที่เกิดการปะทะอาเซนซิโอประกาศกร้าวว่าคนพวกนี้ไม่ใช่เจ้านายเราแต่เป็นชาวอังกฤษที่พยายามจะปล้นสะดมแต่พูดยังไม่ทันจบก็กลายเป็นโศกนาฏกรรมหมู่โดยต่างฝ่ายต่างเสียชีวิตกันเป็นเบื่อโดยฝั่งของคนงานเหลือเพียงแค่จาซินโตที่หนีรอดออกมาได้เป็นเวลาเดียวกับที่แอคเนตหายตัวไปอย่างลึกลับเฒ่าคาซิกจึงสั่งให้ทุกคนรามือและค่อยกลับมากอบโกยสิ่งมีค่าในภายหลังด้านของจาซินโตเริ่มตะหงิดใจถึงตัวตนของแอคเนตเพราะตั้งแต่จับตัวเธอมาเป็นเชลยภัยร้ายต่างๆก็ถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อนจริงๆแล้วแอคเนตอาจเชื่อมโยงกับเอ็กซ์ตราบาอีเทพีแห่งภาพลวงตาในตำนานของชาวมายาที่อาศัยอยู่ในแถบคาบสมุทรยูกาตังกล่าวกันว่าเธออาศัยอยู่ในป่าเพื่อล่อลวงผู้ชายให้ตายด้วยความงามที่หาสิ่งใดเปรียบมิได้โดยไม่มีวิธีใดที่จะปกป้องเหยื่อจากคำสาปของเธอมีเพียงแค่ตัณหาและความลุ่มหลงเท่านั้นที่เป็นอาหารชั้นเลิศของเอ็กซ์ตราบาอีใครก็ตามที่พยายามเชื่อมโยงตัวเองกับแอคเนตทางกายจะถูกพบเป็นศพในวันรุ่งขึ้นอย่างไรก็ตามเอ็กซ์ตราบาอีค่อนข้างโลเลและมักจะเป็นพันธมิตรกับใครก็ตามที่สามารถยกระดับสถานะของเธอได้แต่กลับกันจาซินโตที่ไม่เคยปรารถนาในเรือนกายของเธอจึงเป็นคนงานแต่เพียงผู้เดียวที่หลุดพ้นจากคำสาปของเอ็กซ์ตราบาอีทว่าฝั่งของคนงานป่วยที่ยังมีชีวิตอยู่กลับเต็มไปด้วยตัณหาที่อยากจะลองร่วมรักกับเธอสักครั้งก่อนตายกลายเป็นว่าแอคเนตย้อนกลับมาหาเขาอีกครั้งและอุ้มร่างลงสู่ผืนน้ำหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติไปตลอดกาลมนุษย์ส่วนใหญ่เชื่อว่าเอ็กซ์ตราบาอีโผล่ออกมาจากลำต้นเซอิบาแต่ในความเป็นจริงเธอออกมาจากส่วนที่ลึกที่สุดของจิตใจอาฆาตแค้นของตนเองเพราะแท้ที่จริงแล้วแอคเนตได้ถูกยิงตายไปตั้งแต่ตอนแรกและได้ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่เพราะความเครียดแค้นของเหล่าผู้ชายที่ปรารถนาในตัวเธอดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าใครก็ตามที่ควบคุมตัณหาราคะไม่ได้จะต้องกลายเป็นอาหารนันโอชะให้กับเธอแล้วนางก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ในวัฒนธรรมของชาวมายัน ผู้หญิงได้รับการอบรมให้วางตัวสุภาพเรียบร้อย ละเว้นจากการมีเพศสัมพันธ์จนกว่าจะแต่งงาน เพราะผู้หญิงเป็นตัวแทนของสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ หากสตรีชาวมายันไม่ปฏิบัติตามความคาดหวังทางวัฒนธรรมเหล่านี้ เธออาจถูกประณามจากการกระทำของตัวเอง ดังนั้นแอกเนตที่รู้สึกอับอายจากการถูกอาเซนซิโอขืนใจในตอนแรก ซึ่งขัดต่อวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวมายันที่ห้ามมีเพศสัมพันธ์ผู้ใดจนกว่าจะแต่งงาน จิตวิญญาณเคียดแค้นของเธอจึงเชื่อมโยงกับเอ็กซ์ตราบาอิยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ และล่อลวงผู้ชายด้วยการยั่วยวนไปสู่ความตายเพื่อล้างแค้น แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ TRAGIC Jungle ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ คะแนน หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ